ไม่มาไม่ได้แล้วครับวันนี้สำหรับนาข้าวสวยขนาดนี้เม็ดเต่งขนาดนี้เราอยู่กันที่อำเภออะไรครับพี่วิน
บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์บ้านวังพระหินครับ
โอ้โหกับข้าวสวยขนาดนี้เขาบอกกันว่ามันเป็นนาดอน
ใช่ครับนาดินทราย
นาดินทราย
ดินทราย
สารอาหารไม่ค่อยมีครับ
สารอาหารไม่ค่อยมีแต่ทำไมข้าวมันมหัศจรรย์อย่างนี้
ครับ กับโดสนะครับ
โดดอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับ
ไถไปเข้าไหม
ไม่เข้าครับเต็มที่ได้แค่ฝ่ามือเดียว
ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับน้องต้อมด็อกเตอร์วันนี้ฝนตกนะ
ฝนตก
ครับฝนตก
ฝนตกครับ
ทำไมเราต้องมาทำไมเราต้องมาดูว่าข้าวมันมหัศจรรย์อย่างนี้อย่างนี้เรียกมหัศจรรย์ไหมครับด็อกเตอร์
โอ้โหยิ่งกว่ามหัศจรรย์
นี่นาดอนนะครับ
ผมไม่เคยเห็นนาข้าวที่สวยขนาดนี้มาก่อน
สวยขนาดนี้
ครับ
มองด้วยตาเปล่านี่เห็นเลยครับรวงใหญ่รวงยาวเมล็ดเต่งและแง้ถี่
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีโรค ใบธงเขียวตั้งยิ่งนาดอนเป็นดินทรายอ่ะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าดรมันไม่มีสารอาหาร
มันมาจากโดสครับซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ
ใช่
ครับ
ในการดึงสุญญากาศ
ครับ
CO2
ครับ
ครับมาให้พืชในการปรุงอาหาร
ครับ
แล้วก็ส่งไปที่รากแล้วก็ลงไปที่ดิน ไปสร้างธาตุอาหารให้กับดินครับ
ครับจาก1เม็ด
ครับ
จาก1เม็ดจาก1ต้นกล้ากลายมาเป็นต้นอย่างนี้นะครับใบสูงใบสวยที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ครับพี่วินด็อกเตอร์น้องต้อมไม่ใช่
ครับ
ครับผม
หญ้าเนเปียนะ
ครับ
นี่มันคือข้าวนะครับพี่วิน
ครับ
ครับ
เสียวินรถดำนารับซื้อข้าวด้วยไหม
รับซื้อครับรับซื้อพันธุ์ข้าวปลูกครับ
รับซื้อยังไง ข้าวปลูก
นาสวยๆเต็มๆอย่างเงี้ยซื้อครับให้แพงกว่าโรงสี
เหรอ
ครับ
เออ
แล้วอย่างนี้ที่พี่วินปลูกอยู่เนี่ยเป็นข้าวพันธุ์อะไร
เขาขอ85ครับ
พอขอ85 ราคาตอนนี้เป็นยังไง
ครับ 12,500ข้าวปลูกครับ
นี่ครับ
แปลงเนี้ยครับ
เสียวินใช้โดสจริงหรือเปล่า
จริงครับการันตีเลย
นี่
ฉีดปุ๊บอีก6 ชั่วโมงมานาข้าวเปลี่ยน
เปลี่ยนสีเลย
เป็นไงด็อกเตอร์
เลยครับใบจะรับแสงสังเคราะห์ดีมากเลยครับ
ครับ
ทำไมถึงรู้ครับว่ามันเขียวขึ้น
โอ้ ผมก็จบอย่าง smart แล้วเนาะพี่
นี่
ตัวทดลองอยู่แล้ว
มาซัมเมอร์
ใช่ไหม
อะไรไม่ดีไม่เอาเ
ครับ
ใช่ไหม
ข้านาใช่
ต้องลองเอง
ใช่ลองเองนั่งสังเกตเลยนั่งกระท่อมไม่ไปไหน
สุดยอด 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงใบ
หันมา
ปิดแอบหลับไปตื่นมาเอาข้าวเปลี่ยนเลยเขียวปิดเลย ข้าวพันธุ์นี้ส่วนมากนะครับ
ครับ
ครับผม
ออกจะไม่สุดจะเป็นก้านธูป
อ๋อ
อืม
ทุกเจ้าในเนี่ยอำเภอบรรพตพิสัยก็ขอ 85และหนึ่งรวงเนี่ยรีบครึ่งหนึ่งพี่70
ครับ
ไร่เขาได้กัน18 เกียน60 ไร่13 เกียน
ครับ
วันนี้โดสใช้โดส
ครับ
ออก
สุดลวง
สุดเกินสุดอะสุด
สุดรวง
เกินสุด
จนแบบ
แล้ว
เกินมันเยอะอะ
ข้าวลมไหมเนี่ย ไม่ล้ม
ไม่ล้มครับ
ข้าวแข็งแรงมากใบยังตั้งตรง
ครับใช่ข้าวแข็งแรงต้นแข็ง
ครับ
อือหือ
หลวงใหญ่
ไม่มีล้มเลย
ครับไม่รีบไม่ค่อยรีบด้วย
สุดยอด
ที่ผ่าน
เป็นไง
กข 85
มาเคยได้แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยได้ครับ
ที่เรามายืนกันอยู่ตรงนี้ผมจะบอกก่อนว่าวันนี้เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิต
ใช่
แต่ฤดูฝนเราต้องทำเข้าใจฤดูฝนแต่ถ้าเราไปขายข้าวก็จะชื้นถูกไหม
ใช่ฝนตก ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเก็บเกี่ยวตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ผืนที่นาทั้งหมดกี่ไร่เอ่ย
30 ไร่ครับ
30 ไร่พรุ่งนี้คาดว่าได้กี่เกวียน
ไม่ต่ำ30
ไม่ต่ำ30 กำไรเน้นๆ
ใช่ ครับ
พรุ่งนี้ส่งบิลให้ผมดูหน่อย
ได้ครับ
มันต้องยาวที่ครั้งที่แล้ว ที่อยู่ในไลน์เป็นไงยาว
โอ้ยาวเลยครับ
ยาวข้อศอก
ครับ
70 ไร่ได้กี่เกวียน
78
78 เกวียนมีบิลมายืนยันด้วยนะครับ
ครับ
ด็อกเตอร์มันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรการใช้โดสเอ็กซ์ตร้านาโนกับใช้โดสแม็กไหม
ใช่ครับ
ใช้โดสแม็กผสมด้วยนี่เป็นไงครับ
เป็นประสิทธิภาพของ
ครับ
ปุ๋ยอากาศ
ครับ
โดสมีปุ๋ยอากาศก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
นะครับมันเอาไปปรุงอาหาร
อืม
นะครับสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้น 3-4 เท่า
ครับ ครับ
สิ่งที่ได้คือแป้ง
ครับ
ครับ
เนี่ยครับมันจะล้นเลย
ครับ
ล้นเซลล์เลย
อืม
พอล้นเซลล์ปุ๊บมันก็ส่งมาที่รวง
อืม ครับ
เก็บไว้ในรวง
ครับ
นะครับรวงก็จะเต็มนะครับเม็ดเต่งผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
สุดยอด อย่างที่เราเห็นเลย
อย่างที่เห็นเลยครับ
อย่างที่เห็นเลยมันสวยขนาดนี้สวยขนาดนี้นี่เขาเรียกว่าออกสุดรวงใช่ไหมครับดร
สุดรวงครับ
สุดรวง
อืม
อันนี้ครึ่งรวงครับ
เนี่ยของคนอื่นออกมาแค่นี้พี่
แล้วก็
ครับ
ตาย
รีบด้วย
รีบด้วยตาย
ครับ
ปุ๊บรีบหมด
ครับ
อืมด็อกเตอร์ครับทำไมข้าวที่ใช้โดสถึงออกสุดรวงทั้งๆที่มันเป็นพันธุ์เดียวกันทำไมอีกอันถึงไม่
ครับ
ถ้าไม่มีรีบเลย
ออกครับ
มันได้อาหาร
อืม
พอเพียง
อืม
อาหารของข้าวก็คือ
ครับ
CO2 นั่นแหละ
ครับผม
นะครับตัวสร้างแป้งนั่นแหละครับ
อืม
ครับ
และฉะนั้นอย่างนี้ต่อให้ไม่มีน้ำไม่มีฝนในช่วงฤดูนั้นแต่ก็ได้อาหารจากโดสเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับ
ครับปุ๋ยอากาศ
ครับ
มันมาทางอากาศ
โอ้โห
สุดยอด น้องต้อม
ครับ
เมื่อกี้พี่วินบอกว่าไถเข้าไหมนาดอนไถเข้าแทบจะเป็นดินทรายนะ
ไม่เข้าครับ ใช่หมักเทือกก็ไม่ได้มัฟหมดเลย
หมักเทือกก็ไม่ได้แต่ทำไมใช้โดสพัทแล้วผลผลิตมันเยอะอย่างนี้ครับน้องต้อม
ครับ
เพราะว่าตัวโดสพัทนะครับมันมีสารสกัดถึง 18 ชนิดมีทั้ง
ครับ
biostimulant มีทั้ง humic มีทั้งซัลฟูริก
ครับ
ซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการปรับปรุงดิน แล้วก็เสริมโครงสร้างดินให้มันเป็นดินที่ดีดินที่ร่วนซุยมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เป็นตัวเพิ่มธาตุอาหารในดินให้กับต้นข้าว
ครับ
ทำให้ต้นข้าวครับมีสารอาหารที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นแม้จะอยู่ในช่วงที่สภาพอากาศไม่เป็นใจหรือดินทรายที่ของพี่วินนะครับมีปัญหา
ครับ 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 ครับ
ก็ยังได้สารอาหารจากดินถ้าใช้โดสพัท
ตอนนี้พี่วินมั่นใจหรือยัง
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้ว
ครับ
มั่นใจไม่มั่นใจวันนี้มีผู้ใหญ่บ้านมายืนยันมีเกษตรกรมาเต็มเลยนะ
ใช่ครับ
จริงๆคิววันนี้เป็นวันถ่ายนะเป็น
ใช่
เป็นวันเก็บเกี่ยวเป็นวันเก็บ
เก็บเกี่ยว
ครับ
เกี่ยวแต่ฝนตก
คนสนใจมาไม่ใช่น้อยเลย
ไม่เป็นไร ใช่ไหม
ใช่
อยากมาดูยาเทวดาเขาเรียกยาเทวดาได้ไหม
ใช่ยาเทวดาเลยแต่เนี่ยเรียก
นี่เป็นไง6 ชั่วโมง
เห็นผลเลย
เห็นผลเลย
แอบหลับตื่นเดียวตื่นมาข้าวเปลี่ยนเลย
นี่ไม่ได้คุยเกินจริงนะ
นึกว่าหลับไป3 วัน
ใช่ไหม โอ้โหวันนี้
สุดยอดมาก
เกษตรกรก็มานะครับท่านดร
ครับ ครับ
วันนี้เกษตรกรก็มาดูผลผลิต มันต้องได้เต็มที่อย่างนี้นะครับผม
ครับ
ถามนิดนึงได้ไหมพี่วินต้องมานั่งตัดอย่างนี้ไหม
ไม่ต้องเลยครับโอ้โห
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดอีดีดีเด้งเลยนะ
มันเหมือนมันโตหนีหญ้า
ใช่ไหม
ตัวนี้ยากครับเรื่องจริง
ใช่โตหนีหญ้า
นี่
ครับ
ชอบเลยคำนี้
ครับ
หญ้าขึ้นแค่นี้เข้านี่สอง
โอ้โห
เวลามันคุมหญ้าหญ้าก็ตายหมด
ครับ เขาเรียกว่าเติบโตกี่เท่าครับท่านดร
2 ถึง 3 เท่า
2 ถึง 3 เท่า
เร็วกว่านะเร็วกว่าหญ้าครับ
เรียกว่าโอ้โหแล้วไอ้ที่พี่วินบอกว่า6 ชั่วโมงเนี่ย หันหลังมานี่เขียวเลยนอนหลับตื่นนึงนี่หันมา
เรื่องจริงครับ
มันเป็นเรื่องจริงไหมครับ
เรื่องจริงครับเพราะว่ามันได้ปุ๋ยอากาศ
ครับเรื่องจริงเลยเนี่ย
ครับ
พอปุ๋ยอากาศเข้าไปที่เซลล์เนี่ยมันเริ่มสังเคราะห์แสงทันทีเลย
ครับ
ใบก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีเลย
จริงเลยเนี่ย
ครับใบตั้งทันทีเลย
ครับ
ผมยังตกใจตัวเองนึกว่าหลับ3
แล้วผม
วันตื่นมาข้าวโตผิดปกติ
ใช่ไหม สุดยอดเป็นไงต้อมเจอข้าวแบบนี้
ครับ
Amazing ไงครับพี่ฟุ๊ก
นี่สวยๆอย่างนี้ลอง
สุดๆ
ครับ
จับรวงให้เกษตรกรดูหน่อยน้องต้อม
ดู
ข้าวมันต้องลักษณะไงมันโนมไหมพี่วินลองอธิบายหน่อย
ข้าวยังไง ต้นอย่างนี้เลยนะ ต้นแข็งแรงเนี่ย
แข็งแรงครับ
ต้นแข็งแรงไม่มีร่วงเลยนะเนี่ย
ครับ
รวงสวยและแงทีเมล็ดใสเมล็ดเต่งทุกเมล็ดเลยตั้งแต่ปลายรวงจนถึงคอรวง
อันนี้มันโน้มแล้วแต่มันไม่ล้มนะพี่
ไม่ล้มครับ
มันแข็ง
ต้นยังแข็งอยู่เลยใบยังเขียวอยู่เลยแต่
เนี่ยต้นมันแข็ง
ครับ
รวงสุก
สุดยอด
โอ้โหและที่สำคัญผมเห็นบอกว่าข้าวพันธุ์นี้ที่บอกว่าพื้นที่อื่นมันเป็นโรค
ใช่ครับตัวเนี้ยตัวโลกเลยตอนนี้85
มันเป็นโรคอะไรครับ
85 มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก ทนร้อนไม่ได้
อ๋อ
อืม
ที่ผ่านมา
มันน้ำ
ครับ
มันร้อนมาก
ปกติ
ครับ
มันร้อนมากใช่ไหมครับ
ครับ ครับมันจะออกไม่สุดอย่างที่ให้เปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
นี่
แต่เนี้ยไม่ต้องกลัว
สุดๆครับ
ใช่นี่ครับอันนี้ออกโอ้โหย้อยเกินน่ะเนี่ยเกินออกสุดจนเกินสุดอ่ะ
ตัวเดียว ตัวเดียว
โอ้โห
ใช้ตัวนี้ ควบคู่กับตัวไหนครับน้องต้อม
โดสแม็กครับเอ็กต้าคู่กับโดสแม็ก
นี่
ถ้า
ระเบิดรวงครับพี่วินถือ่
นี เป็นไง
โดดครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่โดด
อืม
อันนี้ไม่โดด
ครับ
ของเจ้าอื่นไม่โดดจะเป็นอย่างนี้
สงสัยละอองไม่โดน
สุด
นี่อันนี้แปลงนี้เจอโดดนี่ออกสุดเกินสุด
ครับ
ๆอย่างนี้ได้เต็มราคาไหมพี่วิน
โอ้โหก็ปกตินะลงสีซื้อ
ครับ
ครับ
700-800เขาปลูกประมาณ 2,200 แปลงนี้ผมให้
โอ้
2,500
โอ้โห
2,500 สุดๆหน้าจริงจังนี่ของแท้ไหม
ครับข้าวสวยครับ ของแท้ครับ
ของแท้ไม่โกหกเกษตรกรนะ
ไม่โกหกครับ
ครับ
ได้จริงไหมด็อกเตอร์ว่า
ได้จริงครับได้จริง ครับ
ผมดำมาทั่วสาธิตซื้อข้าวมาทั่วสาธิต
ครับ
เนี่ยกข85แปลงเนี้ยสวยที่สุดเลยการันตีเลย
จริงครับ
กล้าการันตีกล้าการันตีอันนี้ ผมนะครับฟุกโดสเกษตรอินทรีย์เดินทางมาทั่วประเทศแล้ว ผมกล้าการันตีเลยว่าผมไม่เคยเห็นข้าวอะไรที่มันสวยขนาดนี้
สวยขนาดนี้
ครับ
สวยขนาดนี้แล้วเม็ดเต่งขนาดนี้นะครับผมเห็นข้าวมาเยอะแล้ว
ใช่
ตอนนี้เราพิสูจน์ได้แล้วนะครับดร.ว่าโดสนะครับอาหารเสริมพืชอินทรีย์ เสี่ยวินรถดำนานะครับแห่งบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมขอฝาก ให้เกษตรกรพี่น้องนิดนึงให้พี่วินเปิดใจบอกกับพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับผม
ครับอยากได้ผลผลิตดี ไม่ขาดทุน ได้เกินไร่เกินนาแนะนำครับมาใช้โดสเถอะ สุดยอดซุปเปอร์ยาเทวดาของแท้
นี่
การันตีเลยครับเสี่ยวินรถดำนา
นี่แห่งบรรพตพิสัย
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
โอเค วันพรุ่งนี้เดี๋ยวโชว์บินไปให้ดูว่า กี่ไร่นะ
30 ไร่
ได้เกินไร่เกินนาไหมเดี๋ยวเราโชว์บินกันให้ดูเลย
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆครับโดส เกี่ยวออกมาแล้วแบบได้เนื้อมาก